สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ และก็นักเรียนทุกคนค่ะ ครูชื่อครูหยกนะคะ จะมาสอนในรายวิชาภาษาไทยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะคะว่ารายวิชาภาษาไทยต้องใช้หนังสือเล่มไหนบ้าง เล่มที่1นะคะ วรรณคดีและวรรณกรรมค่ะ ด้านบนจะเป็นสีส้มๆนะ แล้วก็มีเด็กยืนยิงธนูอยู่นะคะ เล่มที่2นะคะ หลักการใช้ภาษาไทยค่ะ ด้านบนจะเป็นสีชมพูนะคะ เล่มที่3ค่ะ เป็นแบบฝึกหัดนะคะ เล่มนี้สำคัญมากเลยนะคะ นักเรียนต้องเก็บรักษาแล้วก็เขียนชื่อให้ดีนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งเล่มค่ะ ก็คือสมุดนะคะ ให้นักเรียนเขียนชื่อ ชั้นเลขที่วิชาได้เลยค่ะ ลำดับถัดไปเรามาเข้าสู่เนื้อหาคลิปที่1กันเลยดีกว่านะคะ เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับสระไทยใช้ผสมคำ เป็นสระเดี่ยวทั้งหมด 18 เสียง เราไปดูกันนะคะว่าสระไทยทั้งหมด 18 เสียงเนี่ย มีตัวอะไรบ้างนะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้ว ไปดูกันเลย
นักเรียนทราบไหมคะว่าความหมายของสระคืออะไร สระเป็นส่วนประกอบของคำที่ทำให้คำสามารถออกเสียงได้ ซึ่งจะผสมกับพยัญชนะและวรรณยุกต์ให้เป็นคำที่มีความหมายและใช้สื่อสารในชีวิตประจำวันได้นั่นเองค่ะ อย่างเช่นคำต่อไปนี้คำว่าไง คำว่าไงมีความหมายเป็นการทักทายในระดับเป็นกันเอง เป็นเพื่อนกันสามารถใช้คำนี้ได้ ไงนะคะ มีงองูเป็นพยัญชนะ และมีสระไอเป็นสระ และวรรณยุกต์แม้จะไม่ปรากฏแต่ก็มีเสียงอยู่นะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นคำแล้วนะคะ เรื่องแรกค่ะนักเรียน สระเดี่ยว ชื่อก็บอกแล้วว่าอยู่เดียวๆใช่ไหมคะ เดี่ยวก็คือไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับอะไร สระเดี่ยวเกิดจากฐานเพียงฐานเดียวนะคะ มีสระอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกัน สระเดี่ยวนะคะ มีทั้งหมด 18 ตัว ก็คือสระอะ อา อิ อี อึ อือ อุ อู เอ เอ แอ แอ เอ เอ โอ โอ อ อ นั่นเองค่ะ คำแรกค่ะ รูปอะไรคะ ปา ปออาปา รูปที่สอง แกะ กอแอะแกะ รูปที่สาม เงาะ งอออกเงาะ โอเค และนี้ก็เป็นตัวอย่างคำเพิ่มเติม คำแรก คะ คา สิ สี ฮึ ฮือ ดุ ดู เละ เล แพะ แพ โต๊ะ โต เกาะ กอ เจอ เจอ เด็กๆสามารถที่จะหยุดคลิปนะคะ แล้วก็ฝึกอ่านให้คล่องแคล่วได้นะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน คลิปที่ 1 สระไทยใช้ผสมคำ สระเดี่ยวมีทั้งหมด 18 เสียง แบ่งเป็นเสียงสั้นและเสียงยาว แต่เอ๊ะ นักเรียนจะจำได้หรือเปล่านะ ว่าสระเสียงไหนสั้น สระเสียงไหนยาว ดังนั้นครูคิดว่าต้องทดสอบนักเรียนโดยการที่ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดค่ะ หยิบสมุดขึ้นมาเลยนะคะ สมุดหนึ่งเล่มนะคะ เปิดหน้าที่ 1ยังไม่ต้องเขียนอะไรนะคะ ต่อไปเปิดหน้าที่ 2เราจะเขียนวันที่นะคะ วันที่ 1 บรรทัด คำสั่ง 1 บรรทัด จากนั้นก็จะเป็นแบบฝึกหัดที่นักเรียนต้องทำค่ะ โดยครูจะเช็คชื่อตามแบบฝึกหัดที่ครูได้มอบหมายไปนะคะ ถ้าหากนักเรียนไม่ทำแบบฝึกหัด แสดงว่าวันนี้นักเรียนไม่ได้เข้าเรียนนะคะ จะนับชั่วโมงโดยการทำแบบฝึกหัดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างการเขียนสมุดกันค่ะ ไปกันเลย